叫び続けろ
สาวีดาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
信じ続けろ。
พระเอกผู้ซึ่งเป็นวีรบุรุษที่ปราบจอมมารได้เขาที่เก่งเป็นอย่างมากจนจอมมารยังต้องยอมรับในฝีมือตอนที่เขาจัดการกับจอมมารได้จอมมารได้ฝากลูกสาวไว้กับเขาซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดถึงยอมไว้ใจชีวิตประจำวันที่พระเอกต้องใช้ร่วมกับลูกของจอมมารจะเป็นอย่างไรมารับชมได้เลยครับภาพก็เริ่มมาตอนกลางดึกณที่แห่งหนึ่งมันก็ได้มีชายปริศนาคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีศรเวทมนต์ที่ยิงตามหลังเขามาจนเขาโดนศรนั้นยิงไปเต็มๆซึ่งคนที่ยิงพวกศรนี้มาก็คือพวกสาวน้อยพวกนี้พวกสาวน้อยก็คิดว่ายิงโดนแล้วแต่ชายปริศนาก็กลับกันไว้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อแต่พวกเมดก็มากันมากตอนนี้พวกเธอก็ล้อมพระเอกไว้หมดแล้วซึ่งที่พวกเมดเธอทำแบบนี้เพราะว่าเธออยากให้พระเอกกลับไปที่ปราสาทแต่พระเอกที่มายังต่างโลกและกำจัดจอมมารได้แล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะอยู่ที่นี่มันจึงพยายามจะหนีพวกสาวเมดก็เข้ามารุมจับพระเอกแต่พระเอกก็กระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็โปรยพวกชุดชั้นในของพวกเมดลงมาซึ่งพระเอกมันคือไอหื่นตัวพ่อเลยนั่นเองด้วยความจังไรของพระเอกมันจึงหนีรอดมาได้หลังจากนั้นพระเอกก็มาเจอกับองค์หญิงเอลซึ่งเธอมาห้ามพระเอกไม่ให้กลับโลกเดิมเหมือนกันแต่พระเอกมีสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วเมื่อกลับไปยังโลกเดิมองค์หญิงเธอจึงเข้ามาจับมือพระเอกไว้แล้วเธอก็ร้องไห้ออกมาพระเอกเห็นสาวน้อยร้องไห้จึงเข้าไปจูบแบบเนียนๆทำให้องค์หญิงเธอตบไปที่หน้าของพระเอกเพราะฉวยโอกาสก่อนจะแยกกันพระเอกก็บอกกับเธอว่าพระเอกจะมาช่วยเธอเสมอแล้วทั้งคู่ก็แยกกันหลังจากพระเอกกลับมาถึงที่โลกเดิมพระเอกก็เปิดกระเป๋าออกซึ่งข้างในเป็นเด็กผู้หญิงคนนึงซึ่งสภาพเธอนี่แก้ผ้าอยู่ด้วยอือหือสุดยอดไปเลยเธอก็ตกใจเลยว่าทำไมตัวเองถึงโป๊พระเอกจึงบอกว่าต่อไปนี้เธอจะมาอยู่กับฉันนะพระเอกก็แนะนำตัวเองว่ามันชื่อโอซาวะอาคาซึกิพระเอกจึงถามชื่อกับแม่นางกลับซึ่งสาวแซ่บคนนี้เธอมีชื่อว่ามิวตัดมาวันถัดมาพระเอกกับมิวก็ได้นั่งรถไปโรงเรียนด้วยกันพระเอกก็ได้บอกกับมิวไปว่าต่อจากนี้มิวจะเป็นน้องสาวที่หายสาบสูญไปนานของพระเอกเพื่อที่มิวจะสามารถอยู่ในโลกใบนี้ได้ตัดมาที่โรงเรียนพระเอกกับมิวก็มาตรวจร่างกายกันมิวเธอก็กังวลเป็นอย่างมากว่าความจะแตกหรือเปล่าเพราะเธอเป็นจอมมารแต่พระเอกก็บอกเธอไปว่าอย่าเลิ่กลั่กไอ้สัตว์สุดท้ายทั้งคู่ก็ตรวจผ่านได้ตัดมาที่ในห้องมืดๆแห่งหนึ่งมันก็มีคนคุยถึงพระเอกเพราะมีคำพยากรณ์ว่าวีรบุรุษกับจอมมารซึ่งพวกเขาคาดเดากันว่าพระเอกจะเป็นตัวอันตรายอย่างแน่นอนไอ้หนุ่มผมขาวคนนี้จึงเดินออกไปดูพระเอกหลังจากนั้นก็มีสอบสมรรถภาพร่างกายก่อนเข้าโรงเรียนซึ่งสามารถเลือกอาวุธได้ตามใจชอบมิวเธอก็ไปเอาดาบเล่มนึงแต่พระเอกก็บอกว่าอาวุธที่ดีที่สุดของเขาก็คือกำปั้นนี่แหละซึ่งวิธีการสอบก็คือซัดกับอาจารย์มิวก็เริ่มก่อนเธอก็ไล่เวทมนต์ป้องกันหลอกแล้วก็โจมตีทีเดียวอาจารย์ถึงกับหมอบเลยครับพอถึงตาพระเอกที่จริงคู่มือต้องเป็นอาจารย์แต่ตอนนี้อาจารย์ก็ได้ร่วงลงไปแล้วมันจึงมีคนปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งมันเป็นประธานนักเรียนมีชื่อว่าฮิคามิเคียวยะตอนมันมาถึงพวกอาจารย์ก็ขอโทษที่รบกวนวันหยุดมิวเธอจึงสงสัยว่าทำไมอาจารย์ต้องพูดสุภาพกับไอ้ประธานด้วยแต่พระเอกก็บอกว่ามันเป็นถึงประธานนักเรียนแสดงว่าต้องแข็งแกร่งที่สุดอย่างแน่นอนไอ้ประธานมันก็บอกว่าตอนนี้มันคือศัตรูของพระเอกมีข้อคัดค้านไหม พระเอกก็ตอบไปว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วไอ้ประธานมันจึงใช้เวทมนต์น้ำแข็งโจมตีไปที่มิวแต่พระเอกก็เข้าไปช่วยเธอไว้ทันพระเอกก็บอกว่าอย่าเอามิวมาเกี่ยวข้องไอ้ประธานจึงบอกว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะจะได้เห็นฝีมือที่แท้จริงของพระเอกหลังจากนั้นไอ้ประธานมันจึงถามพระเอกว่าจะเข้ารับการทดสอบด้วยมือเปล่าใช่ไหมถ้าต่อยแท่นน้ำแข็งที่มันสร้างขึ้นมาให้แตกได้ก็จะถือว่าสอบผ่านพระเอกก็ตอบกลับไปว่ามันจะไม่ง่ายเกินไปหน่อยหรอประธานเย็นเคอย่างเท่อะมิวจึงบอกว่าอย่าให้มันปั่นประสาทสิเพราะน้ำแข็งนี่มันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรแถมพระเอกยังถามอีกว่าถ้าพระเอกต่อยแตกได้ไอ้ประธานนักเรียนจะยอมสู้กับมันไหมประธานมันก็ยอมรับข้อเสนอนะพระเอกก็โชว์โหดเลยครับมันก็ใช้เวทมนต์เพิ่มกำลังแล้วต่อยเข้าไปทีนึงแต่แท่นน้ำแข็งก็ไม่แตกอะนะไอ้ประธานก็บอกว่าน่าทึ่งจริงๆแล้วมันยังบอกอีกว่ายินดีด้วยมิวกับพระเอกได้เข้าเรียนที่นี่แล้วหลังจากพระเอกกับมิวกลับไปไอ้ประธานมันก็เดินเข้าไปจับแท่นน้ำแข็งแล้วแท่นน้ำแข็งนั้นก็แตกออกซึ่งประธานมันก็รู้เลยว่าพระเอกจะสื่อว่าพระเอกมันอยากสู้กับประธานในที่ที่ไม่มีมิวอยู่แถมไอ้ประธานก็คิดในใจว่ามันอยากได้พลังวีรบุรุษของพระเอกมาเป็นของตนอีกด้วยตัดมาที่พระเอกพระเอกกับมิวก็เลี้ยงฉลองกันที่เข้าโรงเรียนได้ในระหว่างที่กำลังกินนั้นพระเอกก็นึกถึงเรื่องจอมมารที่ฝากมิวไว้กับพระเอกแถมจอมมารยังบอกอีกว่าไม่ว่ามิวจะตกอยู่ในมือของมนุษย์หรือว่าจะกลายเป็นราชามารคนใหม่เส้นทางของมิวจะนำไปสู่การทำลายล้างเท่านั้นพระเอกก็คิดในใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องของพระเอกซะหน่อยตัดมาตอนกลางคืนมิวเธอก็มานึกเรื่องของพ่อเธอที่โดนพระเอกฆ่าเธอจึงร้องไห้ออกมาด้วยความแค้นนั้นเธอจะเข้าไปฆ่าพระเอกแต่ในขณะที่จะลงมือนั้นเธอกลับนึกถึงสิ่งที่พระเอกดูแลเธอมาตลอดเธอจึงปล่อยไปก่อนแต่พระเอกก็ได้ละเมอแล้วจับเธอลงไปนอนบนเตียงหลังจากนั้นก็กินเวลาไปสองชั่วโมงตัดมาวันถัดมาพวกนักเรียนคนอื่นๆก็จ้องมิวกับพระเอกใหญ่เลยมิวก็รู้สึกอายมากแต่พระเอกก็บอกว่านักเรียนแลกเปลี่ยนอย่างเราไม่ว่าเมื่อไหร่ก็โดนจับตามองอยู่เสมอแล้วพระเอกก็เดินเข้าไปนั่งที่ที่นึงมิวจึงถามไปว่านั่งที่ตามใจแบบนี้จะดีหรอพระเอกจึงตอบไปว่าเราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะหลังจากนั้นก็มีสาวคนนึงเข้ามาบอกว่านักเรียนแลกเปลี่ยนสองคนที่เข้ามาใหม่น่าสนใจเหมือนที่พวกเขาลือกันเลยมิวคือเด็กสาวที่เข้าได้โดยใช้แค่เวทมนต์เท่านั้นกับพระเอกที่รับมือประธานนักเรียนได้ด้วยมือเปล่าเธอคนนี้มีชื่อว่าอิซึมิชิคาเกะทุกคนก็แนะนำตัวกันชิคาเกะเธอก็ยังเตือนพระเอกว่าให้ลุกจากที่นั่งตรงนั้นจะดีกว่าทันใดนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าห้องมามันมีชื่อว่าโอนิซึกะซึ่งแม่งทำทรงเป็นอย่างมากมันก็บอกกับพระเอกว่ากล้ามานั่งที่ของมันงั้นเหรอหลังจากมันพูดจบมันก็ปลิวออกไปจากห้องเลยครับพระเอกก็ได้เข้าไปบีบหัวมันแล้วพูดขึ้นมาว่าที่จริงแล้วมันไม่ได้อยากมีเรื่องกับพวกอ่อนแอหรอกแต่สำหรับคนที่มองคนอื่นต่ำกว่าตัวเองน่ะมันชอบซัดที่สุดเลยมิวเห็นแบบนั้นจึงเข้ามาห้ามเอาไว้พระเอกจึงปล่อยมือหลังจากนั้นพวกสภานักเรียนจึงมาพาตัวพระเอกไปพระเอกที่คิดจะไปหาอยู่แล้วจึงยอมไปแต่โดยดีพวกสภานักเรียนก็พามารออยู่ในห้องห้องนึงซึ่งพระเอกมันก็หันไปเห็นโต๊ะของประธานนักเรียนหลังจากนั้นพวกสภานักเรียนก็เดินเข้ามาพวกเขาก็ตกใจกันหมดเลยเพราะพระเอกไปนั่งอยู่บนเก้าอี้ของประธานนักเรียนพวกเขาก็พูดว่าทำไมนักเรียนธรรมดาถึงไปนั่งบนเก้าอี้ประธานพระเอกจึงพูดไปว่าเก้าอี้มันมีไว้ให้นั่งไม่ใช่หรอพวกสภานักเรียนได้ยินแบบนั้นก็เหวอเลยครับหลังจากนั้นไอ้ประธานนักเรียนก็เดินเข้ามาพระเอกที่เห็นประธานมาก็กระโดดเข้ามาเตรียมซัดกันเลย ซึ่งทั้งสองคนเหมือนจะรู้กันแต่พวกสภานักเรียนก็เข้ามาขวางไว้ก่อนหัวเขียวเธอก็บอกว่าถ้าก่อเรื่องไปมากกว่านี้เธอก็จะไม่เกรงใจแล้วนะประธานนักเรียนก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระเอกพระเอกก็ตอบไปว่านึกว่าที่สภานักเรียนเรียกมาพบก็เพราะจะให้พระเอกมาสู้กับประธานแต่สาวหัวเขียวก็บอกว่าเธอเป็นคนเรียกพระเอกมาเองเพราะมีการทะเลาะวิวาทกันสาวหัวเขียวเธอยังบอกพระเอกอีกว่าถ้าพระเอกยังก่อปัญหาอีกพวกสภานักเรียนจะใช้สิทธิ์ในการควบคุมพระเอกอย่างเต็มรูปแบบโดยถ้าพระเอกเข้าไปโจมตีคนอื่นก่อนเหมือนเมื่อกี้พวกสภานักเรียนจะจัดการพระเอกทิ้งซะหลังจากนั้นพระเอกก็ออกมาคิดอยู่หน้าห้องพักนึงแล้วคิดจะเข้าไปซัดต่อยกสองแต่ก็มีเด็กน้อยคนนึงเข้ามาห้ามเอาไว้ซึ่งเธอเรียนอยู่ห้องเดียวกับพระเอกและเธอยังเป็นหัวหน้าห้องอีกด้วยเธอมีชื่อว่าโดโมโดะคุซุฮะซึ่งเธอเป็นนักเรียนข้ามชั้นเธอก็บอกกับพระเอกว่าพวกสภานักเรียนคงจะประทับใจการต่อสู้เมื่อกี้ของพระเอกมากเพราะว่าพวกเขาจะรู้ว่าพระเอกกำลังคิดอะไรก่อนที่พระเอกจะคิดซะอีกหลังจากลงมาจากลิฟต์สาวหัวเขียวเธอก็เข้ามาจัดการกับพระเอกเพราะพระเอกได้ขโมยกางเกงในของเธอไปเธอก็ได้อัญเชิญมีดออกมาแล้วพุ่งเข้าไปฆ่าพระเอกแต่พระเอกก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยแถมได้ชุดชั้นในมาอีกชิ้นด้วยทำให้ไอ้หัวเขียวเธออายมากเธอก็เจ็บใจเป็นอย่างมากแล้วเธอก็วิ่งจากไปหลังจากนั้นคาบพละก็เริ่มขึ้นซึ่งทุกคนแต่งกายมิชิดเลยนะครับแต่ดูของมิวซี่ปิดยังไงก็ปิดไม่หมดเพราะแม่งใหญ่เกินหลังจากนั้นพวกพระเอกก็ได้ไปเอาพวกอุปกรณ์กีฬามาพระเอกกับมิวก็กำลังคุยเล่นกันที่พระเอกใช้แรงมากเกินไปจนทำให้บอลแตกคุซุฮะเธอจึงพูดขึ้นมาว่าให้ทั้งสองคนเงียบหน่อยเพราะเธอได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหลังจากนั้นทั้งสามคนก็เดินไปข้างหลังจนได้พบกับชิคาเกะเธอก็กำลังสนุกกับการลูบไล้อยู่เลยซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่คุซุฮะจึงเข้าไปถามว่ากำลังทำอะไรกันไอชิคาเกะมันก็บอกว่าไม่ได้ไปรบกวนใครไม่ใช่หรอแต่คุซุฮะก็ไม่ยอมอ่ะนะหลังจากนั้นสาวที่ชิคาเกะกำลังสนุกด้วยเธอก็วิ่งออกไปจากห้องแถมเธอปิดประตูซะด้วยซึ่งประตูมันสามารถเปิดได้แต่ข้างนอกเท่านั้นทั้งสี่คนจึงติดอยู่ในห้องพระเอกก็คิดจะพังประตูออกไปแต่คุซุฮะก็บอกว่าถ้าทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนจะโดนโทษหนักแต่ว่าหลังเลิกเรียนหัวหน้าห้องอื่นจะมาเปิดประตูให้เองและคุซุฮะกับชิคาเกะก็ทะเลาะกันหลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปสักพักคุซุฮะเธอก็อยากเข้าห้องน้ำจนทนไม่ไหวแล้วจนเธอร้องไห้ออกมามิวกับชิคาเกะที่หาทางช่วยไม่ได้จึงไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีพระเอกจึงมีความคิดดีๆมันก็ให้มิวกับชิคาเกะมายืนข้างหน้าคุซุฮะหลังจากนั้นมันก็จับไปที่ท้องน้อยของทั้งสองคนแล้วมันก็ใช้เวทมนต์อะไรสักอย่างทำให้มิวกับชิคาเกะปวดฉี่ไปด้วยสุดท้ายทั้งสามคนก็ทนไม่ไหวจนฉี่แตกพร้อมกันตัดมาตอนเย็นไอ้หัวเขียวก็ได้มาเปิดประตูให้พวกมิวก็รีบวิ่งออกจากห้องอย่างรวดเร็วแล้วสาวหัวเขียวเธอก็หันไปเห็นพระเอกนอนกลายสภาพเป็นศพอยู่ซึ่งไม่ต้องถามว่าโดนอะไรนะครับส้นตีนไงครับแต่เพราะเรื่องนี้เกิดขึ้นทำให้พวกชิคาเกะกับคุซุฮะคิดจะแก้แค้นแถมพวกเธอยังให้มิวมาช่วยด้วยมิวก็คิดในใจว่าที่พระเอกทำแบบนี้เพราะที่แท้จริงแล้วอยากให้มิวมีเพื่อนอย่างแน่นอนตัดมาวันถัดมามิวก็งอนพระเอกเลยเธอก็ไม่คุยกับพระเอกแม้แต่คำเดียวแถมยังเชือดใส่ด้วยใครโดนไปแบบนั้นก็ต้องงอนอยู่แล้วป้าตัดมาที่มิวเธอก็มานั่งกินข้าวกับชิคาเกะที่คุซุฮะไม่อยู่ด้วยเพราะเธอโดนสาวหัวเขียวที่เป็นสภานักเรียนลากไปด่าเพราะไม่สามารถควบคุมพระเอกเอาไว้ได้เป็นถึงหัวหน้าห้อง แล้วใครจะไปคุมพระเอกได้อะเจ๊พระเอกมันเป็นถึงวีรบุรุษเลยนะเว้ยตอนโดนด่าเสร็จคุซุฮะก็ทำท่ากลับมาจริงจังซึ่งทำให้มิวนี่เสียใจเลยที่เมื่อวานอุตส่าห์เป็นเพื่อนกันได้แล้วแท้ๆพระเอกเห็นแบบนั้นก็เป็นห่วงมิวเหมือนกันตัดมาตอนเย็นพระเอกก็ได้เข้ามาคุยกับคุซุฮะในลิฟต์พระเอกก็บอกให้คุซุฮะถามทุกอย่างที่อยากรู้มาได้เลยเพราะพระเอกรู้ว่าสภานักเรียนคงสั่งให้คุซุฮะมาสืบเรื่องของพระเอกคุซุฮะก็ถึงกับชมพระเอกเลยว่ามึงนี่รู้ทุกเรื่องจริงๆแถมคุซุฮะเธอยังบอกอีกว่าถ้าเธอไม่ส่งรายงานเรื่องข้อมูลของพระเอกทุกเช้าเธอจะโดนไล่ออกและส่งกลับไปที่โรงเรียนที่เธอเคยอยู่ก่อนหน้านี้แต่เธอก็แอบคิดว่าดีเหมือนกันเพราะไม่ว่าเธอจะเรียนดีแค่ไหนแต่เธอก็รู้สึกว่าเธอไม่สามารถกลายเป็นผู้ใหญ่ได้เลยพระเอกจึงบอกว่าจะช่วยเธอเองตัดมาตอนเย็นมิวก็ได้เดินกลับบ้านกับชิคาเกะระหว่างทางเธอก็เจอกับพระเอกที่อยู่กับคุซุฮะซึ่งพระเอกก็พาคุซุฮะมาที่ร้านกาแฟมังงะตอนแรกคุซุฮะก็ไม่ได้อยากเข้าไปหรอกแต่พระเอกก็ได้ใช้เวทมนต์ควบคุมอวัยวะภายในใส่คุซุฮะทำให้เธอไม่สามารถขยับร่างกายได้แล้วพระเอกก็อุ้มเธอเข้าไปในห้องแถมล็อกประตูซะด้วยนะพวกมิวก็มาแอบฟังอยู่ห้องข้างๆเช่นกันจังหวะนั้นชิคาเกะก็เข้าไปขยำหน้าอกมิวและเตรียมจะกินตับเธอตัดมาที่พระเอกพระเอกก็กำลังจะเข้าไปจ้ำบะคุซุฮะเพราะคุซุฮะเธอบอกว่าอยากเป็นผู้ใหญ่แต่คุซุฮะเธอบอกว่าผู้ใหญ่ที่เธออยากเป็นการอ่านอารมณ์ของคนอื่นได้พระเอกจึงเข้าไปกอดเธอและบอกว่าการเป็นผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องอ่านอารมณ์คนอื่นได้หรอกที่ต้องทำก็คือยิ้มให้มากขึ้นขรึมให้มากขึ้นและร้องไห้ให้มากขึ้นแค่นั้นก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วหลังจากจบเรื่องคุซึฮะเธอก็ขอบคุณพระเอกและพวกมิวก็โผล่มาจากห้องในสภาพนี้มิวก็เข้ามาถามคุซึฮะว่าพระเอกได้ทำอะไรเธอไหมคุซึฮะเธอก็ตอบว่าไม่ได้ทำอะไรแต่เขาแค่ทำให้ฉันขยับไม่ได้พวกมิวเลยโกรธพระเอกแล้วก็เข้าไปซัดตัดมาวันถัดมาไอ้สาวหัวเขียวก็กำลังโกรธที่คุซึฮะไม่ยอมมาส่งรายงานเกี่ยวกับข้อมูลของพระเอกแถมเธอก็คิดจะจัดการกับพระเอกด้วยทันใดนั้นประธานนักเรียนก็เดินเข้ามาไอ้สาวหัวเขียวก็กำลังจะบ่นเรื่องของพระเอกให้ประธานนักเรียนมันฟังแต่เธอก็ต้องชะงักประธานนักเรียนมันก็บอกว่ามันจะจัดการกับพระเอกเองมีใครจะคัดค้านไหมสาวหัวเขียวที่เห็นสายตาประธานนักเรียนก็ไม่คิดจะคัดค้านเลยตัดมาที่ห้องมืดๆอีกแล้วก็ได้มีชายปริศนาคนนึงได้เข้ามาดัดแปลงสัตว์ประหลาดตัวนึงให้มีพลังเต็มแม็กเหมือนมันจะกำลังทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่ตัดมาที่พระเอกตอนนี้พระเอกก็ได้มาเรียนการใช้ ad ซึ่งมันก็คือสิ่งที่เรียกอาวุธออกมาตามความเหมาะสมของผู้ใช้มิวเธอก็เรียกออกมาได้นะแต่พระเอกดันเรียกออกมาไม่ได้หลังจากนั้นอาจารย์ก็บอกว่าใครอยากฝึกต่อสู้แบบกลุ่มให้ไปอีกโรงยิมนึงเพราะจะมีการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนึงแต่ใครอยากฝึกกันเองก็จับคู่ได้เลยพระเอกจึงไปขอเข้าร่วมกับกลุ่มสาวๆแต่ก็โดนเชิดหน้าหนีออกมาพระเอกจึงต้องไปจับคู่ต่อสู้กันเองกับไอโอนิซึกะไอโอนิซึกะก็คิดจะปฏิเสธนะแต่สายตาพระเอกมันก็บอกว่าถ้าปฏิเสธแกตายแน่พระเอกมันก็บอกอีกว่ามันใช้ ad ไม่ได้ไอโอนิซึกะได้ยินแบบนั้นจึงยอมซ้อมด้วยเพราะมันคิดว่ามันชนะอย่างแน่นอนหลังจากนั้นการซ้อมก็เริ่มขึ้นโอนิซึกะมันก็ได้เวทมนต์ไฟใส่พระเอกซึ่งมันก็คิดว่ามันชนะแล้วจึงได้ใจใหญ่เลยแต่เปลวเพลิงนั้นก็หายไปแถมพระเอกไม่มีบาดแผลเลยแม้แต่นิดหลังจากนั้นพระเอกก็พุ่งเข้าไปโจมตีทีเดียวถึงกับทำให้โอนิซึกะมันหมดสติไปได้เลยพระเอกก็เซ็งๆอะนะที่ไอโอนิซึกะมันใช้ ad ได้แต่ก็ยังชนะพระเอกไม่ได้พระเอกจึงเอา ad ของมันมาใส่อีกอันคราวนี้เหมือนพระเอกจะอัญเชิญออกมาได้แล้วแต่มันก็แตกสลายหายไป พระเอกก็ตกใจเหมือนกันทันใดนั้นก็มีเสียงโวกเวกโวยวายมาจากอีกโรงยิมนึงตัดมาที่มิวตอนนี้เพื่อนของมิวก็ได้กลายเป็นหินหมดแล้วเพราะไอ้นกเวรนี่ซึ่งจริงๆแล้วมันถูกคุมพลังไว้เหลือระดับต่ำแต่มันมีใครบางคนที่ปลด limit ของมันในตอนนั้นจึงทำให้มันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากคุซึฮะก็ร่วมมือกับมิวเพื่อจัดการกับไอ้นกนั่นแต่ก็ไม่ไหวเพราะมันโหดมากในจังหวะที่พลาดนั้นไอ้นกมันก็ได้ฟาดขนของมันมาเต็มเลยชิคาเกะก็เข้าไปบังขนนกนั่นให้มิวทำให้เธอกับคุซึฮะกลายเป็นหินไปมิวจึงคิดว่าถ้าคุซึฮะกับชิคาเกะโดนทำลายมีหวังได้ตายของจริงแน่เธอจึงเรียกคาถาของเธอออกมาแล้วเข้าไปยื้อเอาไว้แต่พลังของมันก็ร้ายกาจเป็นอย่างมากทำให้มิวไม่สามารถทนไหวแต่ทันใดนั้นพระเอกก็โผล่ออกมาพระเอกก็ต่อยไปหมัดเดียวไอ้นกเวนี่ก็ปลิวไปชนกำแพงเลยครับแต่มันก็ยังไม่หมดแค่นี้พระเอกที่ได้ไปจิก เอ ดี มาจากเพื่อนๆซึ่งตอนนี้แม่งเต็มแขนไปแล้วพระเอกมันก็สามารถอัญเชิญดาบของตัวเองออกมาได้แล้วซึ่งเหมือนกับดาบจอมมารเลยนะพระเอกก็เพ่งสมาธิไปที่ดาบแล้วมันก็แทงไปทีเดียวดงนั่นก็ถึงกับเดี้ยงเลยครับแถมดาบก็ปลิวกลับมาเข้ามืออีกมันจะเท่ไปไหนละเนี่ยแล้วคนที่กลายเป็นหินก็ค่อยๆกลับมาเป็นเหมือนเดิมหลังจากเรื่องจบก็ตัดภาพมาที่หนุ่มคนนี้มันก็กำลังจะเอาอะไรสักอย่างมาเผาแต่พระเอกก็โผล่มาพระเอกก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นายเป็นคนทำใช่ไหมทานากะทานากะมันก็คือคนที่โอนิซึกะชอบรังแกอยู่บ่อยๆนะครับไอ้ทานากะมันก็แถด้วยท่าทางที่เออเออนะแต่พระเอกก็บอกว่านายแข็งแกร่งกว่าโอนิซึกะอีกไม่ใช่หรอจังหวะนั้นทานากะก็ sky kick ไปที่พระเอกพระเอกโดนไปก็ถึงกับปลิวเลยครับพระเอกจึงเรียกดาบออกมาไอ้ทานากะก็ได้ใช้เวทบางอย่างกดอากาศเข้าไปทำให้โจมตีพระเอกได้รัวๆจนดาบพระเอกหายไปมันจึงหยุดจังหวะที่มันเดินเข้ามาหาพระเอกพระเอกก็เรียกดาบออกมาใหม่แล้วฟันใส่ไอ้ทานากะแต่ก็ไม่โดนแถมพระเอกยังลุกได้แบบชิวๆอีกด้วยไอ้ทานากะก็งงเลยว่าโดนไปตั้งขนาดนั้นแล้วทำไมถึงลุกไหวพระเอกก็บอกว่าอาวุธของมันไม่ได้มีไว้แค่โจมตีเท่านั้นแต่การป้องกันก็โหดเช่นกันไอ้ทานากะจึงชาร์จพลังเพื่อโจมตีใส่โรงเรียนนี้เพราะโจมตีพระเอกไปก็ทำอะไรพระเอกไม่ได้พระเอกก็ถามว่าต้องการอะไรกันแน่มันก็บอกว่าต้องการจะทำลายโรงเรียนนี้ทิ้งเพราะว่าโรงเรียนนี้เมื่อเรียนจบไปแล้วนักเรียนจะถูกคัดสรรไปสนามรบทั่วโลกเพราะงั้นมันจะทำลายที่นี่ซะแถมมันยังบอกอีกว่าดาบของพระเอกกับเวทมนต์ของมันอะไรจะเร็วกว่ากันพระเอกก็คิดในใจว่าไม่ทันอย่างแน่นอนทันใดนั้นประธานนักเรียนก็โผล่มามันก็แช่แข็งไอ้ทานากะทีเดียวอยู่ซึ่งแม่งโคตรเท่เลยพระเอกก็ถามไอ้ประธานนักเรียนว่ามาทำอะไรที่นี่ประธานมันก็บอกว่ามาด้วยเหตุผลเดียวกันตอนแรกมันก็ไม่คิดจะเข้ามายุ่งหรอกแต่มันไม่อยากให้คนอื่นมาบาดเจ็บเพราะความสะเพร่าของพระเอกหลังจากนั้นพระเอกก็เก็บดาบไปแล้วก็บอกกับประธานว่าที่จริงแล้วพระเอกมันอยากจะต่อสู้กับประธานนักเรียนนะแต่มันเป็นห่วงน้องสาวของมันมากกว่าแล้วมันก็เดินจากไปหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินเอาพวกอุปกรณ์ปฐมพยาบาลมาให้แต่ทันใดนั้นมิวก็สลบไปตัดมาในห้องพยาบาลพระเอกก็ถามว่าเป็นไงบ้างแต่มิวเธอก็โกหกว่าเธอไม่เป็นไรแต่ที่จริงแล้วเธอเจ็บเป็นอย่างมากพระเอกจึงใช้เวทมนต์รักษาให้แล้วพระเอกก็บอกกับมิวว่าจะร้องไห้ก็ได้นะเพราะตั้งแต่ที่พ่อของเธอตายเธอก็ไม่เคยร้องไห้อีกเลยทั้งความเศร้าความโกรธแต่ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามพระเอกมันก็บอกว่ามันคือคนที่ฆ่าพ่อของมิวเองและเป็นเรื่องธรรมดาที่มิวจะแค้นพระเอกแถมพระเอกยังบอกอีกว่าถ้ามิวร้องไห้ด้วยตัวเองไม่ได้พระเอกมันจะทำให้มิวร้องไห้เองซึ่งผมนี่คิดดีไม่ได้เลยครับแล้วมิวก็ร้องไห้ออกมาตัดมาวันถัดมาทั้งสองคนก็มานั่งกินอะไรกันพระเอกก็ได้ยินข่าวว่ามีโคคูนกลับมาที่โรงเรียนของเขาพระเอกนี่ก็ทำสายตาอาฆาตขึ้นมาเลยไม่รู้มีเรื่องอะไรกันมิวก็ตกใจว่าพระเอกเป็นอะไร ตัดมาที่โรงเรียนมิวจึงมาถามพวกคุซึฮะว่าโคคูนคืออะไรคุซึฮะก็เล่าให้ฟังว่าโคคูนคือคนที่ควบคุมโลกใบนี้สมาชิกของโคคูนทุกคนจะเป็นผู้ควบคุมกองกำลังทหารจากทุกประเทศและพวกเขาเป็นผู้ต่อสู้เพื่อปกป้องสันติสุขของโลกใบนี้และถ้าเกิดสงครามขึ้นพวกเขาจะเข้าแทรกแซงทันทีและจะส่งพวกเด็กๆเข้าไปในสงครามคุซึฮะยังถามอีกว่ามิวห่วงเรื่องพี่ชายใช่ไหมเพราะวันนี้พระเอกดูเข้าถึงยากตัดมาที่พระเอกพระเอกก็มายืนอยู่บนดาดฟ้าพระเอกก็คิดถึงคนที่อยู่ในทีวีแล้วคนในทีวีก็โผล่มามันก็บอกว่าปกติมันจะอยู่ที่นี่ประจำแถมมันยังบอกอีกว่าพระเอกหน้าคุ้นๆจังและมันก็นึกออกเพราะว่ามันอ่านหนังสือพิมพ์มาพระเอกคือวีรบุรุษที่เป็นข่าวอยู่แถมมันรู้จักชื่อของพระเอกอีกด้วยมันจึงเข้าไปขอจับมือแต่จังหวะที่ยื่นมือไปมันก็เปลี่ยนไปต่อยที่หน้าของพระเอกแทนแต่พระเอกก็รับเอาไว้ได้แล้วพระเอกก็ถามกลับไปว่าแบบนี้บ้านมึงเรียกว่าขอจับมือเหรอวะผู้ชายคนนี้เป็นใครและขอมีความสัมพันธ์ยังไงกับพระเอกติดตามต่อ อี พี หน้าครับผม